บทที่ 7350 ที่ประตูขึ้นเครื่องสำหรับเที่ยวบินสู่จินหลิง เย่เฉิน และเซียวซูหลันโอบกอดกัน และมองเธอเดินเข้าไป ในขณะที่เธอมองย้อนกลับมาทุกย่างก้าว ในขณะนั้นเย่เฉินไม่รู้สึกเศร้าโศกมีเพียงความรู้สึกที่ว่านี่คือความสัมพันธ์ที่แท้จริง ระหว่างสามีภรรยา หลังจากก้าวผ่านจุดนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เซียวซูหลันไม่ใช่ผู้หญิงที่สุขุมเยือก เย็น และเก็บตัวอีกต่อไป เธอกลายเป็นผู้หญิงที่น่ารักน่ากอด และอ่อนโยน แม้กระทั่งแสดงท่าทีลังเลที่จะจากไปเล็กน้อย และแทบจะร้องไห้ออกมา กระนั้นเขายังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นความลับที่ซ่อนเร้น แต่คิดไปเองว่าคงเป็นเพราะสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ทันทีที่เซียวซูหลันหันหลังเดินเข้าไปในสะพานขึ้นเครื่อง เธอก็ร้องไห้โฮออกมา แต่เธอไม่กล้าเช็ดน้ำตากลัวว่าเย่เฉินจะมองจากด้านหลังแล้วคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขณะที่เธอเลี้ยวหัวมุมและเข้าสู่ทางลาดลงของสะพานขึ้นเครื่อง ประตูห้องโดยสารอยู่ไม่ไกลเธอควบคุมอารมณ์ไม่ได้อีกต่อไป เธอเดินสะอื้นไห้อย่างขมขื่นราวกับซอมบี้ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสองคนยืนอยู่ที่ประตูต้อนรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องพวกเธอได้ข้อมูลของผู้โดยสารชั้นธุรกิจทุกคนเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินลำตัวแคบลำนี้มีที่นั่งชั้นธุรกิจเพียง 8 ที่นั่ง และในจำนวนนี้ถูกขายไปแล้ว 5 ที่นั่ง ในจำนวนนี้มี 2 ที่นั่งเป็นผู้หญิง 1 ที่นั่งคือเซียวซูหลัน และอีก1ที่นั่งเป็นเด็กหญิงอายุ 6 ขวบ เมื่อคัดออกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จึงรู้ว่าผู้โดยสารหญิงที่กำลังเดินเข้ามาหาพร้อมน้ำตานองหน้าน่าจะเป็นเซียวซูหลัน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจึงรีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงว่า คุณเซียวเป็นอะไรไปคะ รู้สึกไม่สบายหรือเปล่าให้เราติดต่อสนามบินไหมคะ เซียวซูหลันเช็ดน้ำตาด้วยความตื่นตระหนกพลางส่ายหน้าไปมาว่า ไม่มีอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพียงแต่พาเธอไปยังที่นั่งแล้วถามว่า คุณเซียวต้องการเครื่องดื่มอะไรไหมคะ เรามีชากาแฟและน้ำผลไม้ค่ะ เซียวซูหลันส่ายหน้าว่า ไม่มีอะไรขอบคุณค่ะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าหากคุณต้องการอะไรโปรดเรียกใช้เราได้ตลอดเวลานะคะ เซียวซูหลันนั่งลงพยายามตั้งสติ จากนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาถังซื่อไห่ บอกเขาว่าฉันขึ้นเครื่องกลับจินหลิงแล้ว ไปกับพ่อแม่ได้ไหม ถังซื่อไห่ตอบว่าไม่มีปัญหาครับ คุณนายเย่เรามีแผนสองพอ คุณลงเครื่องที่จินหลิงแล้ว คนของเราจะพาคุณกลับบ้านนะคะ แล้วคุณและครอบครัวก็เก็บของได้ หากไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะออกเดินทางคืนนี้ครับ เที่ยวบินของเย่เฉินหงห้าและเฉินเจอข่ายจะออกเดินทางในอีก2 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเย่เฉินได้รับการยืนยันขึ้นเครื่องแล้ว ในอีก10 ชั่วโมงข้างหน้า เขาจะไม่สามารถออกจากเครื่องได้ การเตรียมการออกเดินทางของเซียวซูหลันและครอบครัวในเย็นวันนั้นก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น เซียวซูหลันตัดสินใจแล้วจึงตอบกลับทันทีว่า ตกลงค่ะ ฉันจะบอกพ่อแม่ของฉันว่าฉันจะพาพวกท่านไปต่างประเทศคืนนี้ ตกลงครับ คุณนายเย่คนของเราจะรอคุณอยู่ที่สนามบินนะครับ คุณจะพบอีกฝ่ายเมื่อถึงที่หมาย ณ จุดนี้เย่เฉินได้ออกจากอาคารผู้โดยสาร 2 และมุ่งหน้าตรงไปยังอาคารผู้โดยสาร 3 เที่ยวบินไปยังเมลเบิร์นจะออกเดินทางจากอาคารผู้โดยสาร 3 หลังจากเครื่องบินของเซียวสุหลันขึ้นบิน เฉินเจอข่ายก็รีบมาที่สนามบิน เมื่อเห็นเย่เฉินเขาก็ถามว่า คุณชายท่านรู้เรื่องของพ่อบ้านถังได้อย่างไร เขาไม่ได้หายตัวไปเหรอ เย่เฉินกล่าวว่า เพื่อนภรรยาผมอยู่ที่ออสเตรเลีย เธอเพิ่งส่งต่อข่าวว่ามีชาวจีนถูกทำร้ายที่นั่น บังเอิญว่าเป็นพ่อบ้านถัง เฉินเจอข่ายงุนงง พ่อบ้านถังไปออสเตรเลียนี่มันเหลือเชื่อเกินไปเขา จากไปโดยไม่บอกลาและหายตัวไป จู่ๆเขาจะไปโผล่ที่ออสเตรเลียได้อย่างไร บทที่ 7351 เย่เฉินกล่าวว่า ดูเหมือนเขาจะเพิ่งอพยพมาออสเตรเลีย ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขา ต้องไปตรวจดู เฉินเจอข่ายขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า คุณชายครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันบังเอิญเกินไปหน่อย อาจจะเป็นกลอุบายก็ได้ เย่เฉินกล่าว ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ผมเชื่อในตัวพ่อบ้านถัง เขาไม่มีทางต่อต้านผมหรอก ไม่งั้น เขาคงมีโอกาสทำแบบนั้นอีกเยอะ ไม่ต้องรอถึงตอนนี้หรอก มันก็ใช่ เฉินเจอข่ายพยักหน้าเห็นด้วย และกล่าวว่า ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ที่ออสเตรเลีย พวกเขาบอกว่าพบโรงพยาบาลที่พ่อบ้านถังรักษาตัวอยู่ ผมขอให้พวกเขาหาทางเข้าไป แต่พวกเขาเห็นแค่พ่อบ้านถังนอนอยู่ในห้อง ICU อาการยังไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่เหล่านี้ทั้งหมดมาจากโรงแรมป่านจิน ฮ่านกงของเราในเมลเบิร์น พวกเขาไม่ได้รับการฝึกฝนพิเศษใดๆ และทักษะทางวิชาชีพของพวกเขายังไม่ค่อยดีนัก ผมจะขอให้พวกเขามองหาโอกาสอื่น เย่เฉินได้ยินว่าถังซื่อไห่ยังอยู่ในห้อง ICU เขารู้สึกกังวลทันใดและพูดว่าอย่าให้พวกเขาพยายามอีกพ่อบ้านถังคงมีเหตุผลที่ออกไปโดยไม่บอกลา คราวนี้เขามีปัญหาและเขาไม่อยากให้ผมรู้แน่ ถ้าคุณไปส่งสัญญาณให้เขารู้เขาอาจจะหายตัวไปอีกครั้ง ครับคุณชาย เฉินเจอขายบยักหน้า ผมจะขอให้พวกเขาเตรียมรถพาเราไปโรงพยาบาลทันทีที่ลงจากเครื่องบิน ไม่นานหลังจากนั้นหงห้าที่บินมาจากจินหลิงก็มาถึง เช่นเดียวกันหลังจากลงจากเครื่องบิน เขาก็รีบตรงไปยังอาคารผู้โดยสาร3เพื่อพบกับเย่เฉิน ทันทีที่พวกเขาพบกัน เขาก็ถามอย่างกังวลว่า คุณชายเย่เกิดอะไรขึ้นกับพ่อบ้านถังทำไมเขาถูกทำร้าย เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา ก็แค่วัยรุ่นเจ้าถิ่นชาวออสเตรเลีย คล้ายกับอันธพาลที่ประเทศเรามีเมื่อ10กว่าหรือ20ปีก่อน ต่างกันแค่ว่าวัยรุ่นพวกนี้เล็งเป้าไปที่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะที่เป็นชาวเอเชียที่แย่ที่สุดคือพวกเขากำลังฉวยโอกาสจากสถานะผู้เยาว์ใช้การกระทำที่โหดร้ายทำร้ายผู้อื่นบ่อยครั้งดูเหมือนเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขายังเคยทำร้ายนักศึกษาจีนจนบาดเจ็บสาหัสมาแล้วด้วยซ้ำ ไอเด็กเวร หงห้าสบถพลางกัดฟัน อย่าให้ฉันจับพวกมันได้นะ ไม่งั้นฉันจะกระทืบแม่งให้เละทีละคน เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ไม่ต้องห่วงไม่มีใครหนีไปไหนได้หรอก เวลา 16:45 น.เครื่องบินของเซียวซูหลันก็ลงจอดที่สนามบินจินหลิงก่อนเวลา 15 นาที เธอส่งข้อความวีแชทถึงเย่เฉินบอกเขาว่าเธอมาถึงแล้ว และขอให้เขาไม่ต้องกังวล ก่อนขึ้นเครื่องเย่เฉินก็ตอบกลับทันทีว่าที่รักใครมารับคุณที่สนามบิน เซียวซูหลันตอบว่าตอนนี้พ่อฉันอยู่ที่สมาคมศิลปะการเขียนพู่กันและภาพวาดแน่นอน ฉันจะไม่รบกวนท่านหรอกฉันจะออกไปเรียกแท็กซี่เอง เย่เฉินสั่งเธอว่าบอกผมด้วยเมื่อขึ้นรถแล้วและอย่าลืมบอกผมเมื่อถึงบ้านด้วย เซียวซูหลันตอบว่าโอเคไม่ต้องห่วงฉันโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแม้จะนั่งรถแค่ไม่กี่นาทีก็ตาม ขณะที่ตอบข้อความของเย่เฉินเธอได้ลงจากเครื่องบินเดินผ่านบริเวณเก็บสัมภาระและถึงทางออกแล้วเธอ กำลังจะต่อแถวเรียกแท็กซี่แต่ทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าถังซื่อหายแจ้งไว้ว่าจะมีคนมารับเธอจึงเหลือบมองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัว มีชายหญิงมากมายรออยู่ที่ทางออกแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครถือป้ายชื่อ ขณะที่เธอกำลังจะออกไปเธอก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยเรียกเธอว่าพี่เซียว มาทางนี้ เซียวซูหลันมองไปทางที่เสียงเรียกมาเมื่อเห็นคนเรียกเธอก็ตกตะลึง ซุน ซุนเมิ่งเมิ่ง ทำไม เธอถึงมาอยู่ที่นี่